ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ วันนี้เรามาที่นี่ค่ะแอนแอนแอน มาหน้าค่ะพี่น้อง พุ่น พาคุณยายมาแหกหน้าค่ะ อันนี้คือหน้าสาวจงอางค่ะ นี่เขียวๆนี่คืออ้อยนะคะ ปลูกอ้อยเหมิดค่ะหน้า หมองนี้มันตายเพราะว่าอันมันงำโกบักขามนี่ โกบักขามไง มันงำโกขามมันเลยบ่เกิดมันเลยตายยุ่มนี่ มาหน้าค่ะ อันนี้คือหน้าสาวจงอางนะคะ10 ไร่ค่ะ บ่ปลูกข้าวค่ะปลูกอ้อย เพราะว่า เฮ็ดบ่ไหว อันคือกินบ่หมดนะเพราะว่าอีกหน้าหนึ่ง7 ไร่ปลูกข้าวหน้านี้10 ไร่มันหลายโพดก็เลย ปลูกอ้อยค่ะ แม่นหมดค่ะนี่อ้อยกำลัง เขียวๆแต่ว่าแล้งๆฝนตกคักพุ่นเหลืองเออเห่ออยู่ พูนค่ะ ยาวลงไปฮอดพุ่นสุดพุ่นเขียวๆแม่นหมดค่ะ เขียวๆแม่นหมดนะคะ เดี๋ยวเฮาสิลัดเลาะไปนะคะ สิไปเบิ่งคุณยายแหกนาค่ะพุ่นคุณยายย่างไปเลยเห็นบ่ อยู่แต่แหกพุ่น อันนี้คือพิธีกรรมค่ะ พิธีกรรมโบราณพิธีกรรมอีสานนะคะ ก่อนสิลงไฮ่ลงนาหรือว่าเฮ็ดอิหยังต่างๆค่ะ มาแหกไฮ่แหกนาซะก่อนบอกผู้รักสมรักษา ให้สาหน้านั่นก็คือ ผีตาแหกนะคะ ให้รับรู้ซะก่อนว่า ถึงเวลาลงไฮ่ลงนานู่นนี่นั่นแล้วก็นั่นนู่นนี่นะคะ
โอ้ยบ่ได้เอาตองมานำตัวไหนเอาถุงยางใส่ เอาถุงยางปูเอา
นี่ เอาอันนั้นอิหยังอันเก่าบ่นั่น หรือมันแตกนั่น
อีหยัง บ่รู้คือกันเขาเปลี่ยนให้จังไดมันสิได้เอาถ้วยขึ้นมาไว้มันสิเหยียบ ลูกหลานสิเหยียบ
นี่มาแหกค่ะ
บ่ได้เอาถุงยางมานำ
มาหยัง
<laughs> บ่ได้เอาถุงยางมานำเลย
จะทำการแหกนานะคะ
เสียงหมดมัน
เอาหม้องนี้คือเขียวแท้นี่
มันสูง เป็นเลย
พุ่นค่ะอ้อยก็สิไปพุ่นหมดพุ่นไกลๆพุ่นแม่นหมดค่ะ จักไร่ฮื้อทั้งหมดนี่
ไร
10 ไร่บ่
ทั้งโน่นทั้งโน่นทั้งป่าทั้งเถียงนาทั้ง
ขึ้นไปจนว่าฮอดพูดจนว่าฮอดอัน
ผ่านมาแล้ว
พูดแม่นพี่น้องพุ่น ป่าอันนั้นพุ่น
ปลาเดือดใส่กันนะ เดี๋ยวจัดแจงเอาค่ะ น้ำมา
เอาอุปกรณ์มีหยังแน่นั่นคุณยายนั่น
มีหมากซี่ค่ำมียาซี่กอกมีผ้าหวาน
หมากสี่ค่ำยาสี่กอกผ้าหวาน
ผ้าหวานกับซี่ผ้า
ก็สี่
ซี่อันนี้ละซี่อัน
อย่างละสี่
มีกล้วยมีเทียนมีหมากมีผู้นี่ละ นะ
เอาได้ให้คุณยายจัดเครื่องก่อนนะคะ แล้วเราจั่งค่อยสิ ถ่ายต่อว่าเฮ็ดจั่งใดนะคะ ให้เบิ่งก็แล้วกันนะคะ
ขามาเลี้ยงให้เลี้ยงหน้าให้ลูกให้หลาน เอารถไถนาบ่แม่นเอาควายเอางัวคือเก่า ก็เลย อันสิอัน ฝ้าวมาเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเขาขี่รถมาไถเด้ปู่ย่าตายายปู่แหกย่าแหกก็ได้ อย่าถือสมถือสาหาความเด้อเวลารถมันดังตึงตึงอย่าตื่นอย่าท่วงเด้อ เดี๋ยวบัดนี้เป็นต้นไป สิเอารถตลอดไปเพราะว่ามันมีควายจักตูแล้ว ให้ลูกให้หลานนี่ ตู้เย็นเป็นสุขมีอายุยืนยาวให้ได้เฮ็ดหน้าให้ปู่ให้ย่าให้ปู่แหกย่าแหกพอได้กินข้าวกินน้ำ เขา ซี่เกียนสู้ปีนั่นละเอาให้ ปีนี้ให้มันฝนดีเด้อมาเลี้ยงให้เลี้ยงหน้าแล้วให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ขอให้มาหน้าผู้ขาน้ำหลายๆเด้อฝนจะได้ให้มาแต่หอมนี่เนี่ยเด้อความอื่นก็ไปคือกันละบ่แม่นว่าได้เรียกที่ไปดอก ไปคือกันหมดแต่ว่าให้ตกเร็วๆเนี่ย เขากาในหน้ามันสิบ่ได้ ปลูกได้หยังมันสิบ่ได้กินได้ท่านเด้ อันว่ามีเขามีน้ำก็บ่ได้ท่านในบุญพระเวทเพิ่นก็ท่านปีละ สอบละสอบแต่ละเฮือนละเฮือน บ่แม่นว่าบ่ท่านเด้ ผู้แหกอย่าแหกเอ้ยสาธุให้ลูกหลานมีอายุยืนยาว ให้มีโชคมีลาภให้ถูกหวยรวยเงินทองเนี่ยเด้อมันบ่มีกินมีท่าน ให้มากินมีท่านในเวลาอันไกลนี่เถิด มื้อนี้มื้อวันพฤหัสให้ลูกหลานนี่มีโชคมีลาภให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อยู่ดีมีแห้งตลอดทั้งผู้มาเฮ็ด อันเขาปลูกไว้ก็จริงอยู่จ้ะแต่ว่าแหง ขันบ่ปลูกไว้มันบ่ทันเขามันบ่ได้เงินได้คำเพราะว่ามีหน้าสำรองอีกอยู่ดอกเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาบ่หว่านก็ บ่เฮ็ดอันอ้อยเฮ็ดจงก็เฮ็ดเขาก็ให้ปู่แหกย่าแหกก็มีอยู่แต่ว่าจะถือศีลถือสาหาความเด้อปู่แหกย่าแหก สมัยนี้คันบ่ปลูกไว้มันบ่ทันเขาบ่มีเงินมีคำบ่มีแนวเลี้ยงจุนเจียทองใส่สาธุ ให้มีอายุยืนยาวทุกตนทุกคน ฮอดมือฮอดสันมือสันวันดีก็สิมา เลี้ยงคือก่อนละว่าแต่ให้เขากาในหน้างามเจริญลงเลี้ยง เกิดดอกออกผลแต่ว่าอย่าสะให้ ตายบุ้งตายหยังเด้อล่ะให้รักษามันลงรักษาไว้ให้เนี่ยบุ้งเบ้งก็ได้อันนี้มันแหกแต่แหก อันนี้มันแหกปูแหกนี่ อันนี้ ไถไว้ ไถไว้แหกไว้ แหกปูแหกอันนี้ ต่อไปสิลงไปแหกให้หน้า สิลงไปแหกให้หน้าให้ลูกหลานไว้ เขาเลยว่ามาแหกหน้าให้ยายไปแหกให้ก้อนเขาว่าจังซี่ อันนี้สิได้แหกนี่ ไถแหกไปจังซี่ เวลาแหกหน้าต้องเทไปจังซี่ ใช้ยักสามแถวจังซี่ไว้ให้ ลูกหลาน ต่อไปเขาสิเอารถมาไถ ได้ยินเสียงรถดังตึงๆต่ำๆอย่าตื่นตระหนกตกใจเด้อ ไถแหกไปสามอย่างเท่านี้อ้าวเสร็จแล้วบัดนี้ เอิ้นว่าแหกหน้าแล้ว แล้วแล้วบัดนี้
นะคะ เรียบร้อยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวบัดนี้เราสิไปเบิ่งทางห้วยค่ะ ว่ามีอีหยังแน่ค่ะ ปกติแล้วหน้านี่นะคะ ปลูกข้าว ปกติแล้วก็สิ
นี่
ปลูกข้าวหน้านี่
เขา
ตลอดตลอดประจำประจำค่ะ แต่ว่า
บัดนั้นจัง
หลายปีแล้วค่ะที่เซาปลูกข้าวค่ะ ปลูกอ้อยแทนค่ะ เพราะว่า มันหลายโพดพี่น้องบ่มี มันหลายโพดคือกินบ่ทันแล้วก็ เฮ็ดบ่ไหวมันหลายโพดมันมีสองธงแหมอีกธงหนึ่งก็เลยปลูกข้าว ธงนี้ก็ เลยปลูกอ้อยค่ะ ปลูกอ้อยพุ่น
ดับเทียนบ่ดับก็ได้ดอกดับ
อ้อยกำลังงาม
ไฟบ่ไหม้ไปใส่ดอก
อ้อยกำลังเขียวค่ะ ขายไปฮื้ออ้อยนี่
บ่ บ่ ท่านขายบ่ท่านได้ราคา
บ่ทันได้ขายค่ะบ่ทันได้ราคา เพราะว่า ทางบ้านนี่เพิ่นสิขายตั้งแต่อ้อยน้อย เป็นต้นไป สิมีทั้งขายทั้งอ้อยน้อยขายทั้งอ้อยใหญ่ขายทั้งอ้อย ตัดขายมีหลายแบบ ขายทุกอย่าง ขายอ้อยน้อยแบบนี้ก็ขาย ขายอ้อยใหญ่ ก็ขาย ขายอ้อยตัดส่งโรงงานก็ขายนะคะ แต่ว่าอันนี้บ่ทันได้ขายว่ามันบ่ทันงามปานใด นะคะ พุ่นยาวไปฮอดพุ่นล่ะค่ะสุดห้วย สุดห้วยก็หม้องพุ่นค่ะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งห้วยค่ะ แล้วก็สิไปเรื่อยๆนะคะ ด้านซ้ายนี่ก็สิเป็นนายายเฒ่าค่ะ นายายเฒ่า13ไร่ของยายเฒ่าคือกัน เอาอันนี้นี่บะเขือม่วงนี่เพิ่นปลูกบะเขือม่วง มีหมากบ่นี่ นี่เด้มีอยู่บะเขือม่วง
ต่อ
<laughs> เลิศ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  นี่
ต่อมัน
บะเขือม่วงค่ะ
ต่อเขาเสียเทียนใส่แล้ว
เพิ่นปลูกบะเขือเทศค่ะเพิ่นผสมพันธุ์บะเขือเทศแล้วเพิ่นก็ ใส่บะเขือม่วงพร้อม
เขากล้า
นี่เด้บะเขือม่วงบะเขือม่วง
เขากล้าขึ้นต่อมาแล้วมันเลย มันได้เป็นมาก
นี่บักเขือม่วงเอาบักเขือม่วงไปซุป
เก็บเอาเถอะของทางอื่น
นี่ค่ะ บักเขือม่วง เพิ่นเฮ็ดบักเขือเทศนี่ บักเขือเทศสุมถิ่มแล้วเหลือแต่บักเขือม่วงค่ะ
เขาเอาต้นต่อมันมาต่อกันต่อ
เอาต่อมันมาต่อกัน มันคือคนละสายพันธุ์มันคือต่อกันได้วะเทศกับม่วงนี่
เขาว่ามันคงทนเอาตอนนั้นมันก็บ่มียอดมีใบเนาะ เขากาวนอนเขาก็ตัด
เขาได้4หน่วย
เลยไปถึงนี่เลย เป็นให้เก็บ
นี่ค่ะ ทางนี้อันนั้น ทางนี้ปลูกข้าว ข้าวเหลือนี่อยู่ซ้ำนี่เพราะว่ามันเอารถบ่ฮอดบ่
บ่แม่นเขาตั้งจงไว้
มันเอารถมาบ่ฮอดบ่ มันจังใด อ๋อปลูกบะเขือเทศนี่ก็ปลูกบะเขือเทศคือกัน คุณแม่ปลูกบะเขือเทศคือกันหม่องนี้เพราะว่าหม่องนี้มันใกล้น้ำมันใกล้สระ มันนี่ก็จะได้ปลูกข้าวหม่องนี้ละ แล้วก็มีอีกไร่นึงน้อยๆเอาเจาะหม่องหันนะคะ
หัวกูเรียก
เดี๋ยวจะพาไปชื่นชม นี่ อันที่จงไว้ปลูกอ้อยบ่หมดค่ะ อันนั้นปลูกอ้อยจะว่าฮอดพูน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 ย่างขึ้นไปพูน
เรียกให้เขา
หม่องนี้มันติดอันนั้นหม่องนี้มันติดห้วยมันติดห้วยติดสระกะ จงไว้ถ้าปลูกบะเขือเทศค่ะ จงไว้ถ้าปลูกบะเขือเทศ
เขาขายให้
บะเขือเทศขายเมล็ดเด้ค่ะขายในค่ะ ขายในบ่แม่นขายหน่วยเด้ขายในให้บริษัทต่างประเทศแล้วเขาก็สิเอาไป ใส่ซองบรรจุซองแล้วก็ขายนำร้านค้าอัน ร้านค้าร้านอิหยังเมล็ดพันธุ์ร้านอิหยังของบริษัทดอกเพิ่นเอามาให้เฮ็ด แล้วก็เหลือนี่ ไร่หนึ่งที่บ่ได้ปลูก อ้อยนะคะก็สิได้นี่ละดำสองไร่นี่ละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไร่ นา อีกไร่หนึ่งอีกหน้าธงอีกไร่หนึ่ง มื้อรุ่นนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้วยค่ะ ไปทางห้วยเดี๋ยวเก็บบักเขือก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ยอันนี้คือแก่แท้ นี่ มะเขือม่วงค่ะ อันนี้คือแก่แท้
อ๋อมันก็ดินนี่ยังคือไม่ได้หนีมันคือบ่เอาว่ะ เพราะมันคว้างมันก็ดินใหญ่จริงๆอ่ะ
เนี่ยนี่เลยบุ มันแก่ไป
แก่ อย่างจะมันแก่แล้วมันว่าไงมันดักแห้งบ่เลยบ่
ก้นมึงดูล่ะ
โอ้ยเงามันอยู่ไสล่ะ โอ้ยมันตายแล้วโอ้ยเสียมกระดูกไม้ใช่สักกูเดือมเสียงหน้าสู
ใส่มันแก่ไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันเฒ่าแล้ว
ฮะ
มันเฒ่าแล้ว มันจังมาเอาใหม่เด้อ เอาเสียมใหญ่มานำ แก่ แก่ตัวเนาะเว้ย เฮ้ย มีหมากอยู่
เออ แล้วเอาไปกะโหลกหนึ่งมื้อนั่นเด้
เอ้า บ่ได้เอาอยู่เฮือนติ
จักแล้ว
เอา บ่ได้เอาอยู่สวนนั่นติ
บ่ได้อยู่สวนนั่น อยู่หม่องใด
จักแล้วแม่ใหญ่ว่า
มันบ่มีบักถั่วดินจักเทื่ออยู่สวนนั่น
ติ
แล้วเอาอยู่นี่ล่ะ แล้วเอาไปคู่หนึ่งแล้ว
ติ เอามาคนเอา
ก็สิเหลืออีกกะโหลกหนึ่งพอดี
พาเอามาเอาเด้อสูเด้อ แต่ว่ากะโหลกเขาบ่ทันได้เฮ็ด
นี่แก่แล้ว พอ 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 อย่าไปขุดมัน
เอาไปขุดเบิ่งซื่อๆ ติ โอ้ เสียมใหญ่
ทางนี้ก็จะเป็นห้วยค่ะ นี่พี่น้อง พูนไปสุดต้นยูคาลิปตัส โอ้ ไปสุดต้นพร้าวต้นนั่น ต้นพุ้น
ใส่ละ
ฮอดพุ้นค่ะ
ใส่ละ
อันนี้สิเป็นห้วย เวลานั้นน้ำก็สิมาห้วย มีปลาขอนบ่นั่น
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ฮะ คือมีน้ำอยู่
ไปเบิ่งให้มันนั่นดิ
มีปลาขอนบ่ ทางพุ้นก็สิไปสุดพุ้น ไปสุดปากตรงพุ้น แล้วสิไปเบิ่งสระทางพี้นะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาค่ะ มื้อนี้ค่ะ พาคุณยายมาแหกนาค่ะ นางเดินออกจากบ้าน เดินผ่านไพรพง ไพรดง ป่าพะนงแนวน้อม ป่าพะนอมแนวไม้ แล่งไหลลงตามใจสายทางพื้นลุ่ม พอแต่มาฮอดนี้ มีแต่ป่ายูคาลิปตัสเลยน้อง <laughs> อุ้ย ก่อนลำเอียงมาลงป่ายูคาลิปตัสนะคะ อันนี้อิหยังนี่ โอ้ นี่สา อันนี้สา อันนี้สา เออ มีผักบุ้งอยู่ นี่สิเก็บเอาผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งอยู่แก้ม ผักปอด ผักตบ ผักหยัง อันนั้นกล้วยอยู่พุ้น เดี๋ยวสิไปเบิ่งกล้วย คาดว่าสิมีกล้วยสุกพร้อม โอ้ย บ่ได้เอามีดมานำ เอาแต่กรรไกรมา เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งฮั้วเบิ่งสวน พุ้นล่ะ แม่นเหมิดค่ะ ป่าอ้อย พุ้นยาวไปฮอดพุ้น ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ ก็แล้วกันนะคะ สำหรับส่ำมื้อนี้สาวโจอางไปแล้วค่ะ เอาไว้ส่ำนี้นะคะ